สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา วันนี้เป็นแนวหน้าฉบับวันอังคารที่แปดเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าความจำเป็นในการอ่านโพย เนื้อหาใจความเริ่มต้น บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ดูเหมือนว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ จะโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาวะของการเป็นผู้นำด้วยการเจาะยางไปที่การอ่านโพยในโอกาสและก็ในวาระต่างๆเป็นการด้อยค่าด้อยความสามารถ ในความเป็นผู้นำของแพทองธารทั้งๆที่เธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ่านเลยนะครับ เศรษฐาทวีสิน ได้โพสต์ข้อความทาง Twitter เศรษฐาทวีสินพร้อมกับภาพของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ขณะที่กำลังอ่านสคริปต์จากแท็บเล็ต และก็ภาพที่ตัวเศรษฐาเองเนี่ยกำลังอ่านสคริปต์จากกระดาษ เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ สคริปต์จำเป็นไหมในฐานะผู้นำประเทศ ความสำคัญในคำพูดของผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ควรจะมีความผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ ตั้งแต่ข้อมูลชื่อตำแหน่งตัวย่อหน่วยงานราชการ ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เทรนมาเพื่อเป็นนักพูด ผมอยู่ภาคธุรกิจมาโดยตลอด ถ้าจะต้องพูดโดยไม่มีสคริปต์ก็คงใช้ศัพท์ที่เคยชินซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก การเตรียมสคริปต์ทำให้มีเวลาในการทบทวนเนื้อหาทั้งที่กลั่นกรองจากความคิดของตัวเอง ทั้งเนื้อหาที่มาจากทีมงานที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆรวมไปถึงส่วนที่ให้ข้าราชการผู้ที่จะนำไปปฏิบัติเนี่ยช่วยดูเพื่อให้เกิดความรัดกุม เพราะว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่แค่พูดแล้วจบนะครับแต่ต้องเอาไปปฏิบัติให้ได้จริงด้วยดังนั้นสคริปต์ที่รัดกุมเนี่ยสำคัญมาก สำหรับผม substance over style เรื่องอ่านสคริปต์หรือไม่อ่านเป็นแค่สไตล์ครับ นี่คือสิ่งที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยโพสต์เอาไว้นะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ที่นายเศรษฐาออกมาโพสต์คราวนี้เนี่ยส่วนหนึ่งถูกมองว่าเป็นการปกป้องแพทองธารชินวัตร แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับเหน็บแนมบอกว่าเหมือนจะเป็นการซ้ำเติมแพทองธารซะมากกว่านะครับ ขณะที่นายนพดลปัทมะซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย และก็เคยนั่งว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาแล้วเนี่ยนะครับ นพดลบอกว่าอย่างนี้ครับ ตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีแพทองธารว่าไปประชุม เอ ซี ดี ทำไมนั่งอ่านสคริปต์เรื่องนี้เนี่ย ต้องเข้าใจในแนวปฏิบัติการประชุมระหว่างประเทศให้ถูกต้องนะครับ ว่าการที่ผู้นำไปกล่าวถ้อยแถลงในเวทีการประชุมระหว่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องปกติเขาก็ทำกันทั้งโลกอย่างนั้นมานานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องไปกล่าวถ้อยแถลงแทนประเทศซึ่งจะมีกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยช่วยเตรียมให้ ที่เรียกว่าเป็นคำแถลงที่เตรียมเอาไว้แล้วมันไม่ได้แสดงว่านายกเนี่ยอ่อนด้อยประสบการณ์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจ และก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้นำของไทยด้วยถ้าหากว่าจะวิพากษ์ควรจะไปดูที่เนื้อหาสาระของถ้อยแถลงว่ามีประโยชน์ต่อประเทศไทยหรือเปล่าอย่างนั้นมากกว่าครับ ดีกว่าที่จะไปวิจารณ์ว่าไปอ่านจากสคริปต์ ซึ่งเท่าที่ผมติดตามสาระของถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศในเอเชียในการสร้างสถาปัตยกรรมทางการเงินของเอเชีย การสร้างสันติภาพและความรุ่งเรืองรวมถึงการดึงดูดนักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยเป็นต้น แม้ว่านายกรัฐมนตรี จะอายุน้อยและใหม่บนเวทีระหว่างประเทศแต่ผมเชื่อผมเชื่อว่าท่านจะเรียนรู้ได้เร็วและสามารถดำเนินงานด้านต่างประเทศได้เป็นอย่างดีรวมทั้งผลักดันบทบาทของไทยบนเวทีโลกต่อไป การวิจารณ์เนี่ยควรจะวิจารณ์ที่ผลงานแล้วก็เนื้อหาสาระมากกว่านะครับ นี่คือนพดลปัทมะ คนของเพื่อไทย บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ก็คงจะไม่ต้องไปตำหนินายกรัฐมนตรี แต่นายกต้องดูกาลเทศะด้วยสิครับ ว่าเวทีไหน บทบาทไหนควรจะอ่านโพยหรือพูดสดหรือว่าอยู่เฉยๆ เพราะถ้าอ่านโพยอยู่ตลอดกาลเนี่ยนายกก็ต้องเจอกับปัญหาโดนเหน็บแนมตลอดไปนั่นแหละครับแล้วคนที่จะมาช่วยปกป้องเนี่ยเขาก็คงเบื่อหน่ายที่จะปกป้องด้วยเช่นเดียวกันนั่นนะครับ